ตอนนี้มาอยู่ที่ เมืองชาร์ลอตเทนเบิร์กนะคะ เป็นเมืองชายแดนค่ะ เป็นศูนย์ช้อปปิ้งค่ะ ทุกคนก็ส่วนมากที่อยู่ใกล้ๆก็จะมาช้อปปิ้งตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่มันจะเป็นที่แบบ สินค้าราคาถูกนะคะ เป็นของ เมืองสวีเดนนะคะ ส่วนมากคนนอร์เวย์จะเดินทางเข้ามาที่นี่เพื่อมาช้อปปิ้งหรือมาทานข้าวอะไรพวกนี้ค่ะ วันนี้ก็มา ทานอาหารนะคะ แต่จริงๆอ่ะที่จะไปอีกที่หนึ่งคือโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรม ชาร์ลอตเทนเบิร์กนะคะ กะจะไปทานที่นั่น แต่เผอิญว่าโรงแรมเขาไม่ได้เปิด lunch ค่ะ อยากจะกิน Fish and Chips ค่ะ ก็เลยเข้ามาแวะที่ร้าน เดี๋ยวจะลองดูเมนูเขาจะเป็นยังไงนะคะ Look at that, they got the menu in there. I just saw it. Okay, the food is calling. I got my food. We'll try. เนื้อปลาแน่นมากค่ะ เนื้อปลาสดนะคะ แล้วก็ butter ก็คือชุบแป้งทอดกรอบดีมากค่ะ ดีมากเยี่ยม ลองอีกคำ อันนี้เป็นปลาคอดนะคะ สั่งไว้ค่ะ เดี๋ยว chips หายคิดถึงอังกฤษเลยค่ะ เขาพูดกันว่าเวลาทานข้าวเสร็จก็ควรจะดื่มน้ำอุ่นๆ เพื่อที่จะช่วยในการย่อยอาหารได้ไวขึ้น เนี่ยขอดื่มชาค่ะ ใครชอบ coffee ก็ coffee ได้เลยนะคะ ยามบ่ายช่วงเนี้ย คนไม่ค่อยเข้ามาช้อปปิ้งนะวันนี้ เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์มันเป็นวัน Family เนาะ ทุกคนส่วนมากจะอยู่ที่บ้าน ทำ roast dinner ทำอาหารอะไรกันค่ะ ทานที่บ้านค่ะ ถ้าเป็นวันเสาร์อ่ะทุกคนคงออกมาเยอะอะค่ะ ทานเสร็จก็เดี๋ยวก็คงกลับแล้วค่ะ